ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม onepunchman the Strongest วันนี้เราจะมาเล่น ไอ ดี ใหม่กันนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นใหม่ทั้งหมดแต่ว่า เอ่อ เล่นใหม่จริงๆอ่ะ สร้าง ไอ ดี มาใหม่เลย ใช่ พอสร้าง ไอ ดี ใหม่แล้วทำไงครับ อ่า เดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าสร้าง ไอ ดี ใหม่เนี่ย ดูขนาดพลังยังกับ สองพันอ่ะ แล้วดู ดูตัวละคร นี่ยังไม่ได้สุ่มนะ อันนี้มันแจกเอา อ่า ทีนี้ก็ <coughs> อ่า เราจะมาสุ่มกันก่อน เอ่อ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะวันนี้ แบบไม่สบายเท่าไหร่ อ่ะ ลองเริ่มจากตัวเหลืองก่อนไหม อ่ะ ผมว่าน่าจะตัวเหลืองก่อนดีกว่านะ อ่า แต่วันนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ เอ่อ หกศูนย์หก ใช่ เป็นเซิร์ฟใหม่ ไปแล้วจังหวะนี้ ต่อยเข้าไปแล้ว ตัวเหลืองเนี่ย มันอะไรที่ออกยากมากสีทอง ใช่ มันไม่ค่อยจะออกหรอก สีทอง ไม่ค่อยจะออก ออกยาก ถ้าเสียงเกมดังไปก็ขอประทานอภัยด้วยนะ ขอย้ายตรงนี้ไว้สักฝั่งนี้กันดีกว่า เราต้องขอสุ่มกันรัวๆนิดนึง แต่ว่าวันนี้ตั๋วไม่ได้เยอะ มีตั๋วเหลืองอยู่ยี่สิบห้าใบ แล้วก็ตั๋วส้มอีกสามสิบใบ ตัวอะไรครับ อยากได้เนี่ยไอ อะไรนะ ชื่ออะไรไม่รู้อะ ที่เป็นคอสีม่วง
ついに究極のステロイド上腕二頭筋が。
ไม่ใช่ตัวนี้อะ อยากได้เนี่ย เอาเนี่ย ขอแค่ไอ้นี่ก็ได้ อ่า ไอ้เนี่ยเนี่ย บาคุซัน เป็นตัวที่ว่าต้นเกมจะดีมาก แต่วันนี้เราจะมาสุ่ม ทัตสึมากิ แต่มีแค่สามสิบใบ คิดว่าจะออกไหม เอางี้ดีกว่า สามสิบใบนะ แต่มันอาจจะการันตีอยู่แล้ว สามสิบใบช่วงต้นเกมอะนะ แต่เราต้องมาดูอีกทีว่าจะ จะได้หรือเปล่า พร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ สิบใบแรก ไปแล้วจังหวะนี้ ต่อยเข้าไปแล้ว ต้องมาแล้วเปล่าใบแรก โอ้โห เหมือนจะไม่มาแฮะ
獣王はいかなる相手でも決し。
มาอีกสิบใบนะ
俺の町に落ちてんじゃ。
สิบใบนี้ได้ไหม โอ้โห ไม่มาอีกแล้ว ออกยากมาก พูดตรงๆ ต้องมาแล้ว โอ้โห โอ้โห
俺のような立派なヒーローを。
โอ้โห โอ้โห สเน็ก มาทำไมครับ จังหวะนี้
俺の町に落ちてんじゃねえ。
ไปกันต่อ ครั้งสุดท้ายต้องมาแล้วแหละ โอ้โหไม่มาด้วยนะประเด็น หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วล่ะก็ โอ้โห ผู้สงสารทะเลลึกซะด้วย หมดไปแล้วสิประเด็นน่ะ ทีนี้เอาไงกันต่อชีวิตดี โอเคก็เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะอาจจะเร่ง speed คลิป โอเค ไปกันต่อ เดี๋ยวขอเก็บอะไรเรียบร้อยก่อน ซึ่งนี่เป็นคลิปแรกหลังจากห่างหายกันแบบไปนานมากเลยนะ พูดถึง เดี๋ยว อี พี ต่อไปมีแน่ เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอเลย อี พี ต่อไปเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไร โอ้ เก้าไปแล้วเหรอ แต่ตอนนี้ค่อนข้างที่แบบเจ็บคอหนักมาก แต่พยายามทำแบบทำคลิปไง แต่เจ็บคอจริง อันนี้ไม่โม้นะ เดี๋ยวพี่ว่าไต่แรงอีกหน่อยด้วย จะได้มีเพชรมาสุ่มเพิ่มอีกนิดนึง ส่วนตัวนี้ปล่อยมันไปก่อน กิกิกกี้อ่ะ กิกกี้พี่ไม่ชอบ พวกขี้เกียจ ฮ่าฮ่า ที่เราผมที่พี่กลับมาเล่นเกมเนี่ยเพราะเออเพื่อนมันชวนเล่นด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบถือโอกาสทำคลิปไปด้วยเลย แต่เกมอื่นเนี่ยก็มีมาเรื่อยๆเหมือนกัน พี่ว่าจะพยายามทำอยู่ช่วงนี้ พยายามจะทำทุกอย่าง ใช่ พี่อาจจะตัดคลิปไม่เก่งนะ แต่ก็พยายามทำคลิปให้ดูกันอยู่ พี่ว่าเดี๋ยวจะทำแนวเล่าเรื่องด้วย เล่านู่นเล่านี่เล่าไปเรื่อยไปเรื่อย
俺の街に
เฮ้ยเจอทอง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 
落ちてんじゃねえ。
ทองทอง ทอง โอ้โหฟ้าเตอะเลย แต่ใบเหลืองเนี่ย ถ้าม่วงมาออกคือแบบยิ้มละ คือยิ้มได้เลย ถ้าม่วงออกยิ้มเลย ไม่ค่อยหวังทองกับการ์ดม่วง เอ้ยการ์ดเหลืองเท่าไหร่
俺の街に落ちてんじゃ
แต่อนาคตจะดองจะดองจะดองไว้ เราจะดำมาสุ่มถ้ามีตัวดีๆนะ โอ้ยม่วงมาก็ได้อยู่ ขอเป็นบาคุซัน ใช่ป่ะบาชื่อบาคุซันปะเออน่าจะใช่ โอ้โห หนักละ ตัวที่สี่สิบ
俺の街に落ちてんじゃねえ。
พร้อม ไป โอ้โห นี่ขนาดตัวที่สี่สิบอะ เอาไม่ลง
今日は歌手として
คนหน้ากากหวานแล้ว
新曲の宣伝に来た。
จะให้ปั้นหน้ากากหวานทุกซีซั่นเลยเหรอเราอะ โอ้โห โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ อ่า พยายามทำคลิปให้ดีที่สุดแล้ว แต่ก็ อ่า ตามนั้นนะ เดี๋ยวในคลิปหน้า พี่แอบไป เดี๋ยวพี่แอบไปปั้นหลังไมค์ก่อน เข้าใจปะ เดี๋ยวพี่แอบไปปั้นหลังไมค์อะ คลิปหน้าอาจจะมาตบอารีนากัน โอเคไหม โอเค ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบาย